好，大家可以看一下哈，这个板子上面有 A 还有 B。好，这个游戏应该大家都已经玩过了哈。我们先来一个简单一点的，ไม่ต้องไกลค่ะนั้นก็ได้ค่ะ <laughs> 太可爱了两位。
โอเค
好的 A กับ B นะคะ
ครับผม
คำถามคือคุณเป็นคนที่มีความคิดส่วนตัวหรือว่าเป็นคนที่ตามความคิดของคนอื่น A คือมีความคิดส่วนตัว B คือเปลี่ยนตามคนอื่นมาเลยค่ะหนึ่งสองสามเอาออกเลยค่ะว้าว是有自己的想法哈งั้นเมื่อกี้คือตนเหรอ
不可以ไม่โดน
不可以，他说没有碰到，
可以ไม่โดนไม่โดน
没有，你们看到有没有啊？
Have space อะ
嗯，有一点的，
อะไรนี้นะไม่โดน
嗯，没有碰到。มีคนบอกว่าเมืองไทยได้เมืองไทยได้โอเค好 <laughs> 好ในทีเนี้ยอยากจะถามว่าถ้าสมมติว่าเราสองคนมีความขัดแย้งกันเราจะเชื่อฟังใคร如果你们两个有对对对对
ครับ
<laughs> ตอบได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
อ๋ออ่ะไม่เหรอ
ถ้า ไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือคำถามเพราะว่าเราเลือกว่าเรามีความคิดส่วนตัวใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ๋อตอบ
ก็ถามว่าถ้าสมมติว่าเราความคิดไม่เหมือนกันเราจะฟังใครคะ
อ๋อคำถาม แล้วแต่เรื่อง
อ๋อ 看主要的事情啊
แล้วแต่เรื่องครับ
อยู่
ใช่
ส่วนมากส่วนมากค่ะ
ที่ จะยึดตามเหตุผลครับ
ใช่ใช่
อ๋ออ่า 是的
ใช่สมมติว่าเราจะยึดตามความคิดของตัวเองก็ตามแต่ถ้าเกิดเรื่องนั้นเรารู้สึกว่าแบบอ่ะความคิดเราไม่ถูกต้องของอีก
ใช่
อืม
ฝ่ายถูกกว่าเราก็จะยอม
อ๋อถ้าเราแต่งตัวแต่งหน้าเป็นผู้หญิงใครจะสวยกว่า A คือ fort B คือพีทหนึ่งสองสามชูอ่า所以是พีทจะสวยกว่าเหรอคะ
โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วครับอืมอุ้ย
对，โอ้ย 这样就已经很漂亮了嘛，
ใช่
可以哈，嗯， <laughs> 来来。
หน้าเขามีความเท่
哦，他的脸是帅气的那种啊。OK OK，ต่อมาเลยค่ะคำถามต่อไปคุณเป็นคนที่
เท่หน้าเขาเท่
sensitive มากไหมคะ A ใช่ B ไม่ใช่หนึ่งสองสามชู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 อ้าวไม่เป็นคนไม่ sensitive เหรอคะอืม
ใช่ ใช่ครับ
โอเคค่ะแต่这个问โอเคคำถามคือพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ไหมหนึ่งคือพอใจ B คืออยากจะมีการปรับเปลี่ยนหนึ่งสองสามว้า
อ่า
ว ทำไมไม่พอใจอ่ะ
อันนี้ผมรู้สึกว่าคนเราต้องไม่รู้จักพอต้องแบบพัฒนาไปเรื่อย
โอ้
ใช่ผมคิดว่ารู้สึกว่าคนเรามันสามารถพัฒนาและเติบโตได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด
โอเคค่ะคำถามต่อไปคุณอยากจะให้อีกฝ่ายอยู่ในชีวิตของตัวเองตลอดไปไหมหนึ่งคือใช่ B คือไม่ใช่หนึ่งสองสาม คือใช่เลย <laughs> 这表情
อ่า
<laughs> 啊
คิดว่าคนเราถ้ารู้จักกันครั้งหนึ่งแล้วจะต้องรู้จักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเขาเรียกว่ามันจะไม่มีทางแยกจากกันครับ
那一天เอ้ย
ฮอป ฮอป
เออ
我们ฮอป
เขา
ฮอป
พูดอย่างนี้แล้วเราต้องพูดอะไรกับเขานิดนึงไหม他都这么说了，你要说点啥？
ใช่ผมรู้สึกว่าเอาจริงผมว่าคนเรารู้จักกันแล้วเนี่ยมันตัดกันไม่ขาด
哇
ฟันธงอุ้ย
哦，翻痛啊！
ฟันธง
有人说这个黑 A 是有， B 是没有哈。อีฝ่ายมีนิสัยอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่า A คือมี B คือไม่มีค่ะหนึ่ง สอง สาม ว้าว ไม่มีเลย
อ่า
เอาจริงใช้คำว่าเข้าใจดีกว่าหมายถึงว่าต่อให้มีแต่ใช้คำว่าเข้าใจ
嗯
ใช่ใช่
ใช่ครับ
嗯，好的。 <laughs> 这公子公子公子啊，
อ่า กล้องคือกล้อง
เราวันนี้เราเป็น公子啊， <laughs> 马上坐好哈。好，接下来你觉得自己是一个好的倾听者吗？คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ฝ่ายรับฟังผู้รับฟังที่ดีไหมคะ A คือใช่ B คือไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม โอเค คือใช่เลย
ปิดทำไม
เดี๋ยวคนอื่นเห็น
อ๋อ
他说你这个你给他遮起来，说一会儿别看到了。
อันนี้คือทาเองเหรอ glitter ตรงเนี้ย
Yes
他说你自己擦的高光吗？是的。
เขาเรียกมา
他说很漂亮吗？喂，
โอ
啊，我觉得我不应该在这里，对不起。
้ตาย
<laughs> 好，嗯，很好看啊，嗯，好，再给你们看一下。
อืม
<laughs>
อืม
哎呀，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 มา ถ้าย้อนเวลากลับไปปีที่ไป3 ปีที่แล้ว เรายังเลือกอีกคนนึงเป็น partner ของเราหรือเปล่า A คือเลือก B คือไม่เลือก สาม สอง หนึ่งอันจะนอนแล้วนะจะ那个睡下去了啊！
อ่า อ่า ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาครับ
啊，这是命运！
เพราะว่าพรหมลิขิตบันดาลชักพา
<laughs> 哇！A fort peat B peat fort อ่ะมาเลยค่ะหนึ่งสองสาม噔噔噔，你们知道吗？他选了个中间เขาเลือกอะไรรู้ไหม
พี่เต้า ฟอร์ดพีท
จริงเหรอ
ฟอร์ดพีทหรือเปล่า
ฟอร์ดพีทเหรอแต่เมื่อกี้ เท้าหัวอยู่ตรงกลางนะ
กับ เพราะว่าไม่ว่าจะ choice ไหนก็มีฟอร์ด
อ๋อ不管你怎么样都有个 fort 在里面。
ฮอป
<laughs> โอเคคำถามคือตอนที่เราไปงานคนเดียวรู้สึกปลอดภัยกว่าหรือว่างานของสองคนจะปลอดภัยกว่ามีความรู้สึกปลอดภัยนะคะ A คืองานเดี่ยว B คืองานคู่หนึ่งสองสามเอ
อ่าคือจริงๆแล้วแบบว่าพอไปสองคนก็รู้สึกปลอดภัยรู้สึกสนุกไวดีนะครับ
โอเค 嗯，两个人在一起更有安全感，而且呢会觉得更有趣啊。是的，
อืม
โอเคเราสองคนหลับตาพร้อมกันนะคะแล้วก็จับอันเดียวกันนะคะแค่อันเดียวกันโอเคได้เลย来看一下啊โอเคเดี๋ยวจะให้เล่นเกมที่แบบว่า
อ่า
ครับผม
choose or dare
อ่า
อ่าใครเริ่มก่อนคะ
ผมก่อนก็ได้ครับ
ค่ะเลือกอันไหนคะพูดความจริงหรือว่าท้าทายค่ะ
พูดความจริงครับ
但是我说实话
ชุส
ถามได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ถามผมถามฟอร์ดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่
ครับ อ่าฟอร์ด
<laughs> 已经忘记了。
ฟอร์ดเหงาฟอร์ดเหงาทุกครั้งที่พี่ไม่ได้ไปขึ้นเวทีด้วยใช่ไหม
哦，他说我问一下你，每一次是的，
ฮบ
<laughs> แล้วเราเป็นไหมคะ
เป็นครับ
我也是。โอเคสลับค่ะความจริงหรือว่าท้าทาย
ความจริงครับ
ค่ะ说实话
เวลาพี่พีทไม่ทักมาคิดถึงแต่รอทักไปอยู่ใช่ไหม
嗯，是不是？
เอ้ย
<laughs>
แต่บางทีก็เลยจะแบบเป็น feel แบบโพสต์ลงโซเชียลแทน
嗯，啊，他说，所以的话呢，我就会在
เอ
社交媒体上面喊话。
้ย
不可以นะ
จะมา 不可以
嗯
你เสียงวอนะ你 tell me
嗯，你要告诉我
อ่า
可以吗
可以 but everyone know too นะอ่า
啊，我要一起知道。
什么大家知道我不知道
我什么鬼？
不可以นะ
啊，不可以。
อ่า
大家知道我不知道不可以
อ่า可以大家知道 then later 你知道我
嗯，哦，你
对
可以
哦，你是最后一个知道，对不对？เป็นคนที่รู้สุดคนสุดท้ายใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่สำคัญครับ
他说啊，我就是不重要的人。
โอ้
嗯，开玩笑，开玩笑啊。 <laughs> 嗯。